ว้าว exotic สวยจังเลยอะ
เอ อ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้อง
นี่ คุณชัย มากันสองคนค่ะ
请进，这都你的房间。
ว้าว
เออเฮ้ยยูพี่เอา
นี่ค่ะคุณชัยค่ะ หนูจูงเมื่อยจังเลยอะค่ะ เฮ้ย ตายแล้วคุณชัยค่ะนี่หนูจุงนะคะไม่ใช่อีโหน่งจะได้ scary movie ขนาดนั้นนะคะ
ก็เล่นพูดพลาดเข้ามาอย่างนี้เนี่ยผมก็ตกใจแย่ดิ
อืมคุณชัยก็คุณชัยก็นี่และคืนนี้เนี่ยนะเดี๋ยวมาเรียกให้หนูจุงอ่ะคอยช่วยเกาหลังให้กันละกัน